วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อาคารเอนกประสงค์บ้านถ้ำตำบลเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายกฤตพล รัชตเมธานนท์ นายอำเภอเชียงดาว และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้เดินทางมาพบปะพูดคุย และมอบนโยบายในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ให้แก่เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ กำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัคร และชาวบ้านในเขตพื้นที่อำเภอเชียงดาว นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่า ขณะนี้ทุกภาคส่วนกำลังร่วมมือกันต่อสู้กับปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อที่จะทำให้ชาวเชียงใหม่ มีอากาศที่สะอาดและสิ่งที่กำลังเดินหน้าทำกันอยู่ทุกวันนี้คือการหยุดเผาเพื่อทำให้อากาศสะอาดและปราศจากมลพิษโดยพยายามหาวิธีทางออกต่างๆเพื่อที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของชาวบ้านให้ไม่พึ่งพาการเผาแต่ยังคงสามารถดำรงชีวิตทำมาหากินและมีรายได้เลี้ยงชีพได้ โดยในปีที่ผ่านมาหน่วยงานต่างๆได้ทำงานกันอย่างหนัก ทั้งการเฝ้าระวังลาดตระเวนดับไฟ ประกอบกับได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดีที่ช่วยกันลดการเผาจนทำให้จุดความร้อนลดลงเป็นอย่างมาก และพื้นที่เผาไหม้ก็ลดลงไปกว่า ห้าแสน ไร่หรือราวๆ ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ โดยสิ่งที่เห็นได้ชัดคือพื้นที่เกษตร ที่ได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีจากการเผาเพื่อเตรียมพื้นนอที่เพาะปลูกมาเป็นการไถกลบและนำเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรไปต่อยอดใช้ประโยชน์แทนการเผาจนทำให้เกษตรกรและประชาชนเริ่มเห็นผลประโยชน์และนำวิธีการดังกล่าวมาใช้ต่อเนื่องในปีนี้ซึ่งจะเห็นได้ว่าในปีนี้ทุกพื้นที่ได้เริ่มดำเนินการกันเองอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องรอการสั่งการจากทางจังหวัดนั่นหมายถึงทุกฝ่ายเริ่มตระหนักเริ่มตื่นตัวและเริ่มปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตบางส่วนได้แล้ว โดยปัจจุบันพื้นที่เกษตรเกือบ สองแสนห้าหมื่น ไร่ได้ถูกบริหารจัดการด้วยการไถกลบไปทั้งหมดแล้ว โดยไม่มีการเผาและผลลัพธ์ที่ตามมาคือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดเชียงใหม่มีจุดความร้อนเกิดขึ้นไม่ถึง หกสิบ จุดลดลงจากในช่วงเวลาเดียวกันของค่าเฉลี่ย ห้า ปีย้อนหลังได้มากกว่า เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามสิ่งที่อยากเห็นต่อจากนี้คือการไม่เผาในพื้นที่ป่า ซึ่งอำเภอเชียงดาวก็เป็นอำเภอหนึ่งที่มีพื้นที่ป่าเป็นจำนวนมาก เบื้องต้นได้ฝากโจทย์ให้หน่วยงานและผู้เกี่ยวข้องในพื้นที่ไปวางแผน ในการบริหารเชื้อเพลิงกับเศษใบไม้เศษหญ้าและเศษกิ่งไม้ต่างโดยไม่ให้มีการเผาให้อำเภอผู้นำชุมชนป่าไม้อุทยานดึงชาวบ้านกลุ่มผู้หาของป่าและกลุ่มล่าสัตว์จากทั้ง สิบเก้า หมู่บ้านมาพูดคุยหารือถึงแนวทางในการอยู่ร่วมกับป่าหารายได้และประโยชน์จากป่าโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟเช่นการเลี้ยงผึ้งแทนการเผาไล่ผึ้งป่าการเพาะเลี้ยงเชื้อเห็ดแทนการเผาหน้าดินหรือการปลูกผักหวานตามบ้านเรือน หากทุกคนร่วมมือกันทำอย่างจริงจังแล้ว ก็จะทำให้ปัญหานั้นหมดไป หรือลดลงจนเหลือน้อยที่สุด โดยหลังจากนี้จะมาแวะเวียนให้กำลังใจรวมถึงนำหน่วยงานต่างๆมาให้การช่วยเหลือให้คำปรึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะก้าวไปสู่เป้าหมายเดียวของเชียงใหม่คือการหยุดเผาให้ ได้ตลอดทั้งปี